อ่าวันนี้อากาศค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเรามาหาอะไรปวดหมองกันสักหน่อยนะฮะคลิปก่อนที่มันมีคนมาคอมเมนต์เรื่องว่าผมไม่มีบิ๊กไบค์แล้วก็ <laughs> เขาก็มาอธิบายว่าบิ๊กไบค์มันควรจะเป็นยังไงมึงดูทุกวันนี้ไอสัตว์สองร้อยกว่าคอมเมนต์ มันยังเถียงกันไม่จบเลย เนี่ยผมก็เลยคอมเมนต์ไปว่าเนี่ยถ้าใครคอมเมนต์คนสุดท้ายเนี่ยผมจะแจกบิ๊กไบค์นะครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อที่เซเว่นมาแจก แล้วทีนี้ก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่เขาเขียนว่ารถเขาทำมาดีๆไอ้นี่เอาติดเล็กทำคอนเทนต์ซึ่งอันนี้ผมก็ต้องขอชี้แจงแถลงไข รถผมเนี่ยทุกคันเลยนะครับเวลาผมจะ ทำรถอะไรผมจะเริ่มจากความชอบ ความชอบต้องมาก่อนเป็นธงแรกอันดับหนึ่งคอนเทนต์เป็นเรื่องรองลงมาคอนเทนต์กูไม่สนอยู่แล้ว เอาเป็นว่าเอาชอบก่อนเนี่ยอย่างเงี้ยนันทิดาเนี่ยผมทำนันทิดาวางเครื่องเนี่ยคุณคิดว่าผมเอาคอนเทนต์เป็นธงวะใครมันจะไม่อยากดูรถเก่าๆวางเครื่องวะเนี่ยฮะเนี่ยอย่าง เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ของผมเนี่ยถ้าผมตั้งธงว่าอ่ะกูจะทำคลิปเอาคอนเทนต์เป็นหลักผมคงไม่ซื้อศูนย์เจ็ดหรอกกูคงไปซื้อ ซี วี อาร์ หกห้าศูนย์ ที่คนขับกันเยอะๆมันจะได้มีคนดูเยอะๆแล้วก็ไอ้พวกรถวางเครื่องทั้งหลายแหล่นะมึงมึงคิดว่าจะมีมันจะมีใครมาดูใครมันจะอยากดูโซนิกวางเครื่อง ซี บี อาร์ สามร้อย รถในกระแสก็ไม่ใช่อ่ะเข้าใจปะส่วนใน อาร์ สาม เนี่ย อาร์ สาม ทรงอินโดเนี่ยผมชอบมาตั้งแต่สมัยแปดปีที่แล้วที่ผมซื้อรถมาใหม่ๆ ตอนนั้นน่ะถ้าใครเป็นเพื่อนในเฟซในเฟซผมนะคุณจะเห็นว่า ใครวะ อ่ะพูดต่อถ้าใครเป็นเพื่อนในเฟซผมนะครับคุณจะเห็นว่าผมจะชอบแชร์พวกอินโดที่มันเอานินจาสามร้อยเอานินจาสี่ร้อยมาใส่ล้อเล็กๆผมจะชอบมากเลยแล้วผมแชร์เป็นประจำเลย แต่ในตอนแปดปีที่แล้วเนี่ยผมยังไม่ผมยังไม่เจอช่างที่แบบมีศักยภาพมากพอในการแปลงเลยกับช่างเป็กนะ ก็เลยยังไม่ได้ทำจนกระทั่งตอนเนี้ยผ่านมาเก้าปีแล้วตั้งแต่ซื้อรถคันนี้มาก็เพิ่งจะได้ทำนี่แหละมาวันนี้เดี๋ยวเรามาทำอะไรที่มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่กูทำประจำดีกว่านะอย่างที่บอกไปปกติผมจะทำคลิปอะไรผมเอาความชอบของผมเองเป็นหลักก่อน วันนี้นี่กูจะเอาคอนเทนต์เป็นหลักก่อน ไปเริ่มอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ใส่ท่อทรงกลวยอ่ะทีนี้ก็น่าจะตั้งชื่อคลิปว่าบิ๊กไบค์บวกท่อกลวยได้แล้วนะเพราะว่านี่มันก็เจ็ดร้อยซีซีนะเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะ ผมจำได้ว่าไอ้นักวิชาการนั่นเขามาเขียนไว้ในช่องผมว่าเอ๊ะบิ๊กไบค์มันต้องมีเก้าสิบเจ็ดแรงม้ามันถึงจะเป็นบิ๊กไบค์เอ่อไอ้คันเนี้ยเจ็ดสิบห้าม้า ก็แสดงว่าคันนี้ไม่ใช่บิ๊กไบค์หรอวะ อ้าวกำแล้วกูรถกูไม่ใช่บิ๊กไบค์งั้นตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีวะ เอ่อ M slash แล้วกันอ่ะ M slash M slash บวกท่อกลวย เช่นเคยนะครับเราจะเข็นลงร้าน ไปอย่างนิ่มนวล ดูดู เอ็น แม็ก มีเห็น เอ็น แม็ก นะ เอ็น แม็ก สองคันอยู่นั่นเข็นลงอย่างนุ่มนวลนะครับ ไปอีก ไปอีก ท่อปลายกลวยเนี่ยผมเคยใส่ ศูนย์เจ็ดเอ้ย M slash ผมรอบหนึ่งแล้วนะครับ มันก็เสียงแบบ เสียงน่ากลัวมากเลย เอ้ยไม่เรียก M slash แล้วกันเรียกยาก ช่างแม่งใครจะว่าคันนี้ไม่ใช่บิ๊กไบค์ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ที่มีแรงม้าถึง เจ็ดสิบห้าแรงม้า ไปไปกัน โอ้โหเสียง ไอ้เหี้ย เสียงมึงโหดมากโอ้โหพวกมึงดูเสียงสิ โอ้กูไม่กล้าขี่รอบสูงเลยกูขี่รอบต่ำเลยกูขี่รอบพันหน้า <laughs> โอ้โห ไอ้เวรเอ้ย ทำไมการจะเอาคอนเทนต์นี่มันยากอย่างนี้เนี่ย พวกคุณอยู่หน้าจอของพวกคุณอาจจะไม่เข้าใจว่าเสียงมันจะดังประมาณไหนนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ สาธยายให้ฟังแล้วกันถึงความดังของมัน คุณเคยได้ยินเสียงฟ้าผ่าปะ ฟ้าผ่าแบบที่มันดังๆเปี้ยงๆอะที่มันผ่าใกล้ๆคุณเนี่ย นั่นแหละลองนึกภาพว่าฟ้าผ่า ดังติดต่อกันเป็นจังหวะเครื่องคอสเพนมันจะดังถึงขึ้นอย่างนั้นเลย โอ้โหเสียงสองสูบลูกสูบขนาดแปดสิบมิลลิเมตร ขึ้นลงฉลับกันเป็นองศาสองร้อยเจ็ดสิบนี่มัน ก็คือจริงๆเดี๋ยวก่อนอื่นผมไปสั่งข้าวก่อนแล้วกัน โอ้โหไปท่อกูเหมือนคันนี้เลย ดับก่อนนะเดี๋ยวร้านข้าวเขาแตกตื่น เดี๋ยวร้านข้าวเขาว่าใครขับเฮลิคอปเตอร์มาจอดตรงนี้ เช่นเคยฮะตัวหนังสือลายเซ็นหมอ โอ้ยเสียง โอ้รถเก๋งนี่ก็จะเข้ามาจอดนะครับ กูก็ต้องออกมาก่อนโอ้ยเหี้ยเสียงแม่ง ก็หึมก็หึงเรื่องลือ ในหมู่บ้านเราขี่เงียบๆกันแล้วกันนะครับ พอไปถนนโล่งๆแล้วเราค่อยเบิ้ลนะ เดี๋ยวผมหาที่เบิ้ลตัวเปล่าก่อน เห็นทีว่าจะมาเบิ้ลตรงน้องไดโนเสาร์ไม่น่าจะได้แล้วผมว่ารอบนี้เสียงมันดังสัสๆเลย เราต้องไปหาที่มันโล่งๆกว่านี้นะ เดี๋ยวให้ฟังเสียงรอบต่ำไปก่อนแล้วกัน เหมือนฮาร์เลย์มั้ย ผมเหมือนคล้ายๆฮาร์เลย์ตัวเล็กๆอ่ะคล้ายๆไอรอนแปดแปดสาม นี่ขนาดแบบแค่ สามพัน รอบเลยนะ สามพัน รอบนี่คือประมาณ หนึ่งในห้าของรอบที่รถคันนี้มีให้อะ จอดเบิ้ลตรงไหนดีวะ เอาขี่เลยแล้วกัน ท่อค่อนข้างโล่งนะครับต้นหายนิดหน่อย เออว่าจะจอดเบิ้ลตรงนี้ไม่เอาดีกว่าน่าจะขึ้นมายากนะรถแม่งคันใหญ่เข็นยาก เสียงแบบ โคตรฮอตหลัดอะ เหมือนรถเมกันอะ หน้าลอยเลย เบิ้ลตรงนี้ได้ป่าวะ เออนี่ไงซอย เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออ น่าจะ โอ้โหขึ้นยากอยู่เหมือนกัน ยังไงเจอซอยแล้วกูไปเบิ้ลในซอยตรงนี้ดีกว่า อ่าอยู่ประมาณนี้อยู่ประมาณนี้ อยู่ในร่มอยู่ในร่ม เดี๋ยวผมเบิ้ลตัวเปล่าให้ฟัง เนี่ยนี่คือทรง ทรงทั้งหมดของตอนกลางวันมันก็จะประมาณนี้แหละครับ โอ้โหเสียง <laughs> โอ้โห ไปดีกว่าอายคนขนาดผมอยู่ในหมวกเนี่ยนั่นแหละ อยู่ในหมวก เสียงแบบ สะเทือนถึงหูหูขี้หูกูเลย ผมไม่รู้จะอธิบายความแรงของรถคันนี้ยังไงดี ขอเท่าไหร่มันก็ให้นะคันนี้ ค่อนข้างที่จะเกินเลยนะ เกินความจำเป็นอ่ะมันแรงเกินไปอ่ะ แต่คุณอย่าลืมนะครับว่า เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นี่คือแรงของครึ่งหนึ่งของ เอ็ม ที สิบ นะครับ เอ็ม ที สิบ นี่แรงกว่านี้เยอะนะเพราะนั้นมันตัวพันไง เวลาแซงแล้วก็ไม่ต้องแบบกังวลว่าเอ้ยกูจะแซงพ้นไหมเราสามารถแบบแซงไปอย่างนี้ได้เลย เนี่ยอย่างเงี้ย มันน่าจะมีเสียง มันน่าจะมีแต่เสียงลมนะครับผมคิดว่า เพราะว่าด้วยความที่มันเป็น naked ไงลมมันชนเข้าเต็มๆเลย ไม่แน่ใจว่าเสียงท่อจะชัดแค่ไหนนะครับ สังเกตไหมมาแยกนี้ทีไรกูติดไฟแดงแยกนี้ตลอดเลย <laughs> ซึ่งจุดประสงค์หลักที่ผมซื้อ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด มาเนี่ยผมไม่ได้กะว่าจะเอาเป็นคันมาขี่ยาวนะผมจะใช้แค่เครื่องนะครับผมจะเอาเครื่องไปวางในรถรุ่นอื่น เพราะผมก็คุยกับพี่เบล เค เอส อาร์ ไว้พี่เบล เค เอส อาร์ เขาจะเอาเครื่อง เค ที เอ็ม หกเก้าศูนย์ ตอนนั้นผมก็อยากได้ เค ที เอ็ม หกเก้าศูนย์ แหละแต่ในจังหวะนั้นมันไม่มีใครขาย มันมีแค่ตัวแบบหนึ่งหัวเทียนขายซึ่งผมไม่อยากได้เพราะว่าถ้าผมซื้อ เค ที เอ็ม หกเก้าศูนย์ ตัวหนึ่งหัวเทียนมาใช่ไหมล่ะ พี่เบลก็จะขิงอีกว่าเอ้ยรถมึงมันหนึ่งหัวเทียนไอ้อ้อยดูได้พี่ไม่ได้เดี๋ยวมี ก็เลยหาตัวสองหัวเทียนแต่มันไม่มีใครขายสักทีอ่ะ ผมก็เลยร้อนใจก็เลยเอาเอามาศูนย์เจ็ดแม่งเลยเนี่ย มาศูนย์เจ็ดเลยแล้วกัน เสน่ห์ของรถคันนี้ที่ผมชอบเลยคือเสียงรอบต่ำรอบต่ำมัน มันเพราะมากๆอ่ะ เป็นแบบติดหนึ่งใน top รุ่น top สิบเลยที่ผมชอบที่สุด ที่ชอบเสียงมากที่สุดอ่ะ ปกติถ้าถ้าจัดลำดับนะ เสียงเสียงที่ผมชอบที่สุดจะเป็นเสียงรถหนึ่งสูบลูกโตๆนะครับพวก ซี บี อาร์ สามร้อย เค ที เอ็ม หกเก้าศูนย์ หรือว่าพวกเสียงรถสูตรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ชอบกูชอบมากเลย ลองลงมาก็จะเป็นสองสูบ ซี พี ทู ส่วนสี่สูบนี่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะมีแบบชอบจริงๆก็จะมีเสียง แซด เอ็กซ์ สองห้า ที่แบบเสียงมัน หวานมันเล้าแบบมันกระหือกระหึ่มกระลือมากเลย <laughs> ดูเสียงรอบต่ำ <laughs> ชอบใจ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  อะไรเนี่ยอันนี้เขาจะยูเทิร์นเหรอทำไมเขาไม่เปิดไฟเลี้ยว คืออะไร โอ้ยควายเพิ่งจะมาเปิดตอนนี้เฮียดแม่ เปิดขึ้นลอยอ่ะ เมื่อกี้กูเปิดครั้งแรกก่อนยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่กล้าบิดต่อเลย ผมให้คันนี้เอาให้เปอร์ขี่ไอ้เปอร์บอกชอบมากเลยพี่ออยพี่ออยผมสามารถทำให้รถคันนี้ ลอยตอนอยู่เกียร์สามแบบไม่ต้องดีดคลัตช์ได้ ซึ่งผมเนี่ยทำไม่ได้นะเพราะผมแบบผมกลัวไงผมไม่กล้าขี่กลัวตายใช่ไหม ใครกล้าขี่ก็ปล่อยก็ไป รอฟรีเมื่อกี้ เกียร์สองแล้วดิเกียร์สองแล้วเนี่ย บิดคันเร่งแค่แบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอแล้วเดี๋ยวขากลับผมจะพูดให้น้อยลงแล้วนะเพราะว่าพวกคุณคงอยากจะมาฟังเสียงท่อมากกว่าเสียงผมบ่นแล้วกัน ไปเดี๋ยวเราไปกดกัน อีกรุ่นหนึ่งที่ผมอยากจะลองขี่นะในตระกูล เอ็ม ที ก็คือ เอ็ม ที ศูนย์เก้า เพราะว่าผมไปเห็น ที่เขาไปแข่งแข่งอะไรอะแข่งสี่ร้อยสองเมตรป่ะ ในรุ่นพันซีซีเนี่ยแล้วมันมี เอ็ม ที ศูนย์เก้า ลงเลยทำเวลาได้ดีกว่าตัวพันทุกคันเนี่ยกูเลยคิดว่าเฮ้ยมันมันต้องเป็นรถที่ดึงแน่ๆเลยเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบรถ torque นะครับ ตีนปลายเนี่ยผมไม่ชอบเลยเพราะผมคิดว่าเอ่อเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยนะ ที่จะเสพอารมณ์แบบแรงๆตีนปลายได้ในแต่ละวัน เพราะว่าถนนมันก็ไม่ไม่ได้มีให้ขี่ยาวไกลขนาดนั้นไงมึงก็รู้ๆว่าถนนประเทศไทย มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเนี่ยมันมีทั้งหมาที่พร้อมจะตัดหน้ามึงมันมีทั้ง ชาวบ้านที่ขับรถไม่รู้ตาสีตาสาที่พร้อมจะตัดหน้าอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ ที่จะไปเล่นรถตีนปลายหรือว่าเสพสุขกับรถตีนปลายอย่างพวกสี่สูบอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นอะไรที่ ผมไม่ค่อยมีโอกาสจะได้ทำเท่าไหร่กับใจไม่กล้าด้วยอ่ะใจไม่กล้าด้วยแต่ว่าตีนต้นคือมันความเร็วยังไม่เยอะมากไงความเร็วแบบต่ำกว่าร้อยแล้ว เราสามารถที่จะ enjoy กับความเร็วต่ำกว่าร้อยได้ มันก็จะให้อารมณ์แบบดึงหน้าหงายแบบ อย่างเงี้ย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  ตอนขับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ผมเคยเอา หกห้าศูนย์ อาร์ มาขี่อยู่ทีนึง ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นรถที่ที่รอรอบนะตีนต้นเนี่ยมัน มันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับนินจาสี่ร้อยเลยตีนต้นของ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ แต่ตีนปลายเนี่ยโอ้โหมันมาน่ากลัวมาก มันอารมณ์เหมือน เอ่อตอนแรกยังอืดๆพอถึงรอบปลายแล้วเหมือนโดน โดนมันมันจะค่อยๆแรงแบบผู้ดีอ่ะมันจะแอนไปเงี้ยกราฟมันจะค่อยๆขึ้นทีระดับระดับระดับไปเรื่อยๆ แต่พอเป็น รถตระกูล torque อย่างเงี้ยรถแบบ torque หนักๆบิดปุ๊บมันพุ่งขึ้นไปอย่างนี้เลย แต่ปลายมันก็จะค่อยๆหน่อยนะครับ เนี่ยในบางทีผมก็ลืมนะว่าผมขับรถ ซี ซี สูงๆอยู่ คือถ้าเป็น อาร์ สาม ผมจะไม่กล้าแซงเข้าไปนะครับ แต่ ในประสิทธิภาพของ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด มันแซงได้อยู่แล้วแหละ ในช่องช่องแคบแบบระดับประมาณนี้ แต่เราก็ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่านะ ให้แบบกูได้เหลือชีวิตไว้เสพสุขกับ เสียงคอร์สเพนบ้าง อะไรอยู่กลางถนนมา อ๋อหมา ไม่ใช่หมาดิเศษผ้า เสียงรอบต่ำนี่มัน ไพเราะจริงๆ <laughs> ชอบชอบชอบ แต่ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ของผมเนี่ยมันไม่ค่อยตดเท่าไหร่นะ ตอนขับ อาร์ สาม เนี่ย อาร์ สาม เนี่ยตดบ่อย แต่ ศูนย์เจ็ด ไม่ตดเลย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่า เพื่อนๆที่ขับ ศูนย์เจ็ด อยู่ถ้า ใครรู้ข้อมูลตรงนี้ก็เล่าให้กูฟังหน่อยแล้วกัน นะว่า ศูนย์เจ็ด เนี่ยเปลี่ยนท่อแล้วมันไม่ตดเป็นเรื่องปกติไหม เพราะว่า Ninja หกห้าศูนย์ หรือว่า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ เนี่ยเปลี่ยนท่อปุ๊บรถมึงจะตดแบบปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังเลยแต่คันนี้คือมันไม่ตดเลย อาจจะเป็นแบบเอกลักษณ์ของ เอ็ม ที ก็ได้ มันต้องไปจูนมันถึงจะตด แต่ อาร์ สาม เอย อาร์ สิบห้า เอยเปลี่ยนท่อปุ๊บมันตดเลยตดแบบโป๊ะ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 เลย ไปเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันดีกว่า ผมต้องดับตั้งแต่อยู่ไฟแดงอ่ะ เพราะเกรงใจนะครับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ดับแม่งเลยแล้วกันจ้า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  เป็นไงครับพี่หลวดครับรถผมรถไฟฟ้าครับพี่หลวดรถผมรถไฟฟ้ารถไฟฟ้า อ่ารถไฟฟ้าครับรถไฟฟ้าครับผม ไม่ต้องมองครับไม่ต้องมอง เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ตัวใหม่ครับเขาเป็นระบบไฟฟ้า <laughs> ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวรอ ท่อแม่งเย็นก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อย เปลี่ยนท่อเป็นท่อใบยาวๆที่ผมรักเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ โดยประมาณกูก็พาพวกมึงมาขี่รถเล่นแค่นี้แหละ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ